Catch the Tiger with the Empty Hand ไม่ใช่นะครับ
พื้น ไม้เทียมใจโอ้โห
คุณผู้ชม กดสั่งของ
สวยหรู
ปั๊บแล้วก็ไปโป้มาจากที่อื่น
สำหรับบ้านคุณดูดีทันสมัย
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ช่องที่จับเสือมือเปล่า
เต็มไปด้วยสีสันสดใส
เรามี store เรามีสต็อก
ทนทานยาวนานคู่ค
พร้อมที่จะส่งให้ท่านผู้ชม
วร
ทันที นะครับ
มีหลากหลายสไตล์ให้เลือกลวดลายสวยงาม
เรามีโรงงาน เรามีสต็อกของอยู่ใน store นี่ฮะ
เลือกได้ตามใจ
คือไจโอโฮม
ใช้งานได้ทั้งในและนอก ติดตั้งง่ายรักจะใช้ตลอดไป พื้นไม้เทียมใจโอ้โห ทำให้บ้านคุณพรางพราวพื้นไม้เทียมไจโอโฮม ใครเห็นก็ต้องว้าวทนทานยาวนานกันน้ำดูแลรักษาง่ายไม่มีปัญหา
สนับสนุนคลิปโดยพื้นไม้เทียมไจโอโฮม ทนแดดทนฝนทนทุกสภาวะปลวกมอดไม่กิน
สะดวกสบายการใช้งานใจ โอโฮมคือคำตอบ
มีให้เลือกหลายแบบหลายสี ต้องพื้นไม้เทียมไจโอโฮม สั่งซื้อได้แล้วในตะกร้า